สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปการทำนายดวงเรื่องราวชีวิตภาพรวมของชาวราศีกรกฎและชาวลัคนาราศีกรกฎผู้ที่มีดาวจันทร์ดาวศุกร์สถิตอยู่ที่ราศีกรกฎนะคะ ส่วนในวันที่เกิดนะคะธาตุและก็ราศีสามารถตรวจสอบใต้คลิปได้นะคะว่าท่านเกิดในวันที่เท่าไหร่นะถึงวันที่เท่าไหร่เป็นราศีกรกฎหรือเปล่านะคะ มาดูนะคะภาพรวมนะสถานการณ์ของชาวราศีกรกฎนะคะ ซึ่ง ในบ้านของชาวราศีกรกฎจะมีดาวจันทร์นะคะคือเลข2แล้วก็เลข9สถิตอยู่ที่ภพตนุนะคะจะหมายถึงในเรื่องของความรู้สึกนะคะ ของชาวราศีกรกฎจะรู้สึกว่าตัวเองนั้นมีความอ่อนไหวอ่อนโยนเซนซิทีฟนะคะแล้วก็มีความวิตกกังวลความเหงาความเปล่าเปลี่ยวโดดเดี่ยวในหัวใจนะคะขุ่นข้องหมองใจในช่วงเวลาที่ผ่านมาหรือจนถึงปัจจุบันนี้นะคะในช่วงของเดือนกันยายน 2564 นะคะจะเกิดอารมณ์ที่อ่อนโยนอ่อนไหวเซนซิทีฟง่ายขี้สงสารขี้น้อยอกน้อยใจเกิดขึ้นมากเป็นพิเศษในช่วงของเดือนกันยายนนี้นะคะ แต่ว่า ดาวจันทร์นั้นนะคะมีทั้งผลดีนะคะในด้านของการที่ทำให้กลุ่มชาวราศีกรกฎแล้วก็ชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะ มีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามนะคะแล้วก็มีความน่ารักความสดใสความอ่อนโยนนะคะทำให้เพศตรงข้ามฝ่ายตรงข้ามนะหลงรักหลงชอบด้วยนะคะมีดาวเกตนะคะเลข9กุมกันร่วมกับดาวจันทร์นะคะก็เป็นคนที่รักชีวิตที่มันอิสระโลดโผนจนทะยานนะคะหรือว่ารักตัวเองมากขึ้นห่วงใยตัวเองมากขึ้นใส่ใจตัวเองมากขึ้นมักเก็บตัวเงียบ ปฏิบัติตัวอยู่เงียบๆนะใช้สมาธินั่งสมาธิสวดมนต์เข้าวัดฟังธรรมนะคะอยู่ในศีลในธรรมนะคะ แล้วก็ เป็นดาวที่เกี่ยวกับส่งผลในเรื่องของบาปบุญคุณโทษให้ด้วยนะคะเป็นดาวที่ทำให้กลุ่มชาวราศีกรกฎไปเกี่ยวพันเกี่ยวข้องกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งเร้นลับลี้ลับต่างๆนะคะส่วนในภพสหชะจะมีดาวอาทิตย์เลข1นะคะดาวอังคารเลข3แล้วก็ดาวพุธเลข4สถิตอยู่นะคะก็จะเป็นโอกาสดีๆสำหรับชาวราศีกรกฎหรือว่าชาวลัคนาราศีกรกฎหลายคนหลายท่านนะคะจะมีโอกาสนะมีเกณฑ์ที่จะเดินทางอันใกล้นะคะไปติดต่อพูดคุยสื่อสารเจรจานะในเรื่องของการงานก็ได้นะหรือว่าตกลง สัญญานะคะในการทำธุรกิจการงานเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆนะก็จะได้รับความประสบผลสำเร็จนะคะแต่จะต้องมีการพยายามจะต้องมีความมุ่งมั่นแล้วก็ตั้งใจ ส่วนในภพพันธุนะคะจะมีดาวศุกร์นะคะเลข6สถิตอยู่นะคะก็ส่งผลทำให้ กลุ่มชาวราศีกรกฎนะคะในด้านของ การใช้ชีวิตนะคะจิตใจนะคะ ดูสงบเยือกเย็นมีความสุขนะคะ รู้สึกว่าตัวเองนั้น พอแล้วนะคะ หยุดแล้วหรือว่ามีความสุขแล้วกับสถานการณ์ปัจจุบันหรือว่าชีวิตปัจจุบันที่เป็นอยู่นะกับครรลองชีวิตการใช้ชีวิตส่วนตัวนะคะรู้สึกว่า มาเก็บตัวหรือว่ารักชีวิตที่มันสันโดษนะคะแล้วก็ทำให้จิตใจสงบเยือกเย็นสูงส่งมากขึ้นมีความคิดมีความฉลาดนะคะล้ำลึก นะคะแล้วก็ปลดปล่อยความทุกข์ของจิตใจความร้อนรนปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้นบางคนบางท่านอาจจะมีปัญหาในเรื่องของความรักที่ผ่านมานะคะก็เหมือนกับว่ามีการปลงตกปลงได้ณจุดนี้เมื่อมาใช้ชีวิตที่มันสันโดษแล้วก็อิสระนะมีการเปลี่ยนแปลงด้วยนะคะมีการรักตัวเองมากขึ้นมีการคิดที่จะริเริ่มสร้างสรรค์นะคะชีวิตให้ตัวเองมีความสุขมากขึ้นนะคะสุขกับสิ่งที่เป็นอยู่ณปัจจุบันนี้ด้วยก็ได้ นะคะส่วนในภพปัตตนินะคะจะมีดาวพฤหัสเลข5กุมกันร่วมกับดาวเสาร์นะคะดาวพฤหัสจะหมายถึงคุณครูบาอาจารย์ความดีคุณธรรมนะคะจริยธรรม แล้วก็วิชาความรู้นะคะสมองสติปัญญาความเก่งความฉลาดไหวพริบ ส่วนดาวเสาร์จะเป็นดาวเกี่ยวกับดาวคุ้มโทษดาว โรคภัยไข้เจ็บความเครียดความวิตกกังวลการใช้ชีวิตที่สันโดษนะคะแล้วก็ ดาวแห่งความตนีถี่เหนียวความประหยัดความมัธยัสถ์ นะคะแล้วก็ในภพปัตตนินี้จะหมายถึงในเรื่องของการงานด้วย นะคะการงานที่มั่นคงขึ้นนะคะ บางคนหลายคนหลายท่านชีวิตที่ผ่านมาอาจจะมีอุปสรรคปัญหาในเรื่องของการงานเกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่ไม่ให้ความช่วยเหลือสนับสนุนนะคะแต่ว่าดาวพฤหัสได้มีการโคจรนะคะเดินถอยหลังนะคะมาร่วมกลุ่มกันกับดาวเสาร์นะส่งผลทำให้ วาสนานะคะในเรื่องของการที่ชาวราศีกรกฎหลายคนหลายท่านต้องการความช่วยเหลือการสนับสนุนการได้รับคำแนะนำจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าบางคนท่านก็อาจจะไปขอเครดิตกู้ยืมเงินนะคะก็จะได้รับโอกาสณตรงนั้นด้วยนะคะมีการเงินการงานที่มั่นคงขึ้นนะคะแล้วก็มีการสนับสนุนช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ นะคะ แล้วก็ภพปัตตนิก็อีก ในแง่มุมหนึ่งก็จะหมายถึงในเรื่องของคู่ครองคนรัก นะคะ มีทั้งคนโสดแล้วก็คนไม่โสดนะคะส่วนในเรื่องของคนโสดนะคะเมื่อดาวพฤหัสถอยหลัง กลับมานะคะอยู่ภพปัตตนิภพคู่ครองคนรักของชาวราศีกรกฎนะคะจะหมายถึงว่าคนโสดจะมีโอกาสได้พบเจอคู่ครองคนรักที่ดีมีฐานะดีมีความดีเป็นคนอยู่ในศีลธรรมเป็นครูบาอาจารย์ผู้ให้ความรู้ความสามารถเป็นคนคิดดีพูดดีทำดี นะคะ แล้วก็เป็นคนที่มั่นคงแล้วก็จริงใจนะคะสามารถรักกันครองคู่นะอยู่ด้วยกันแต่งงานสมรสกันนะคะมั่นหมายตกแต่งกันนะคะ ใช้ชีวิตร่วมกันอย่างมีความสุขนะในบั้นปลายชีวิตได้ด้วย ส่วนใครที่เคยมีปัญหาชีวิตรักกับคู่ครองคนรักเก่า ความสัมพันธ์เก่านะคะก็จะ มีโอกาสที่คู่ครองคนรักเก่านะคะกลับมาพูดคุยกลับมาเคลียร์นะกลับมาเข้าอกเข้าใจกันนะคะ ดีกันเนาะ ก็ขึ้นอยู่กับว่า อดีตที่ผ่านมาเนี่ยคือปัญหาอะไรมันหนักหนาสาหัสแค่ไหนสามารถให้อภัยได้หรือไม่ส่วนใครที่ทำ บาปหรือว่าทำกรรมมากับคู่ครองรักที่หนัก นะคะแล้วก็ยังไม่ได้รับการให้อภัยนะคะก็ยังมีการที่แบบว่า เครียดวิตกกังวลอยู่นะคะปัญหาก็ยังคาราคาซังอยู่นะคะหรือว่ายังไม่มีโอกาสที่จะแก้ไขเพราะว่ายิ่งเป็นดาวเสาร์กุมอยู่นะคะจะต้องรับโทษรับทุกข์ตรงนี้นะคะต่อไปจนกว่านะคะดาวเสาร์จะหลุดพ้นจากภพปัตตนินะคะ ก็ จากการกระทำของตัวท่านเองนะคะในบางคนบางท่าน หากใครเคยทำผิดต่อคู่ครองคนรักนะคะในรูปแบบไหนก็ตามก็จะได้ประสบพบเจอกับอุปสรรคปัญหานะคะในชีวิตนะคะ แล้วก็ความทุกข์ระทมนะคะกลัดกุ้มหัวใจชีวิตต้องอยู่แบบสันโดษนะโดดเดี่ยวเดียวดายไร้คู่ไร้คู่ครองไปจนกว่าหมดกรรมของตนเองที่กระทำมานะคะจนกว่าจะได้เจอคนรักใหม่นะคะความสัมพันธ์ใหม่เนาะ ส่วนดาวมฤตยูนะคะสถิตอยู่ที่ภพกัมมะของชาวราศีกรกฎนะคะชาวราศีกรกฎนะคะหลายคนหลายท่านก็มีการเปลี่ยนแปลงในความคิดนะคะมีการริเริ่มสร้างสรรค์นะคะเริ่มต้นนะคะคิดเกี่ยวกับงานใหม่ๆสิ่งใหม่ๆนะสนใจอาชีพใหม่ๆเพิ่มมากขึ้นนะคะสนใจงานเกษตรงาน อุตสาหกรรมนะคะงานซ่อมแซมบำรุงนะคะงานช่างกลช่างจักรต่างๆนะคะแล้วก็สนใจในเรื่องของวัตถุโบราณ นะคะ ดาวราหูสถิตอยู่ที่ภพลาภะนะภพลาภะก็นะคะ ทุกคนต่างชอบนะคะชอบมากเลยในการเสี่ยงโชคเก็งกำไรเนาะนะคะลาภะจะหมายถึงการเสี่ยงโชคโชคลาภนะคะหรือว่าการทำงานเกี่ยวกับมี โชคลาภใหม่ๆนะคะ เปลี่ยนแปลงในงาน นะเงิน นะที่ประสบผลสำเร็จเนาะนะคะแล้วก็ โชคลาภ จะหมายถึง อบายมุขต่างๆนะซึ่งมีดาวราหูนะกุมอยู่ด้วยนะคะอาจจะได้มาจาก การที่ว่าไปซื้อ เสี่ยงโชคนะคะแบบว่าใต้ดินอะไรประมาณนี้นะคะคือแบบลับๆนะคะอะไรที่มันแบบว่าเป็นอบายมุขนะคะก็จะมีโอกาสได้โชคลาภหรือว่าจะเป็นบุคคลที่ชอบเก็บเนื้อเก็บตัวรักสันโดษนะคะแล้วก็ใช้ชีวิตที่แบบสันโดษหรือว่าเกี่ยวข้องเกี่ยวพันเกี่ยวกับอบายมุขนะคะของมึนเมานะคะเกี่ยวกับน้ำนะคะชอบไปนั่งอยู่ใกล้ๆบริเวณน้ำทะเลน้ำตกนะคะหรือว่าล่องแพนะชอบใช้ชีวิตที่มันอิสระ เนาะนะคะก็มาดูในส่วนของไพ่ยิปซีนะคะบ่งบอกเวลาช่วงเวลาอดีตที่ผ่านมาเนี่ยชาวราศีกรกฎเนาะมีความที่แบบว่าอึดอัดอัดอั้นตันใจชีวิตที่ผ่านมาดูเหมือนล้มเหลวผิดพลาดผิดหวังนะคะ จบเจ็บปวดกับเรื่องราวที่ผ่านมานะคะตอนนี้ณเวลานี้มีการได้เรียนรู้นะคะ ชีวิตที่ผ่านมานะคะมีการอยากจะเริ่มต้นใหม่นะคะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาในชีวิตทำให้ชาวราศีกรกฎมีการเปลี่ยนแปลงนะปรับปรุงชีวิตของตัวเองนะคะปรับชีวิตความคิดให้กับเข้ากับสถานการณ์ปัจจุบันแล้วก็ชีวิต ปัจจุบันนะคะอดีตที่ผ่านมาอาจจะเกิดความเศร้าหมองหม่นหมองจิตใจหรือว่าบางคนบางท่านก็มีปัญหาในเรื่องของการใช้ชีวิตการเงินการงานที่มันมีปัญหาความผิดพลาดความล้มเหลวนะคะความเจ็บปวดในเรื่องของความรักนะคะซึ่งไม่เป็นไปอย่างที่คาดหวังนะคะก็ยังมีความทุกข์ระทมอยู่ในใจอยู่นะคะ คำแนะนำในเรื่องของการใช้ชีวิตแล้วก็การงานทั่วไปแล้ว หลายคนหลายท่าน หันเหเปลี่ยนแปลงชีวิตนะมาเก็บตัวรักชีวิตที่มันอิสระนะรักความเป็นสันโดษนะพยายามที่จะ ปรับตัวให้เข้ากับชีวิตปัจจุบันนี้นะคะหรือว่าบางคนบางท่านก็จบจากการใช้ชีวิตคู่มาก็มาใช้ชีวิตที่มันสันโดษมากขึ้นนะแล้วก็มองไปข้างหน้าในอนาคตแม้ว่าหนทางข้างหน้านะคะจะมองไม่เห็นแต่บางคนบางท่านก็สามารถที่จะ ใช้ ความเงียบนะคะหาหนทางออกที่ดีให้กับตนเองได้นะคะแม้ว่าจะรู้สึกว่ายังหาไม่เจอยังรู้สึกไม่มีความสุขยังมีปัญหาอยู่ยังมีเรื่องราวเก่าๆมารุมเร้าอยู่นะคะหรือว่า คำพูดเดิมๆความรู้สึกเดิมๆมาวุ่นวายนะทำให้ตัวของชาวราศีกรกฎนะคะยังรู้สึกหม่นหมองเศร้าใจ นะคะแต่ว่า โอกาสข้างหน้านะคะเมื่อ ชาวราศีกรกฎหลายคนหลายท่านเนี่ยนะได้เรียนรู้ประสบการณ์มาแล้วนะคะก็จะมีการที่แบบว่าคิดได้นะคะเริ่มเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะคะแล้วก็เริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะไปพร้อมๆกับความทุกข์นะคะยอมรับนะคะความสุข ที่เข้ามาเพียงน้อยนิดแล้วก็ อยู่กับความทุกข์นะที่มาก อยู่แล้วนะคะก็สามารถที่จะใช้ชีวิตอยู่ได้เนาะหลายคนหลายท่านก็คือหาสัจธรรมในชีวิตของตัวเองได้นะปรงตกปรงได้นะคะแล้วก็อยู่ได้กับความทุกข์เนาะนะคะเชื่อว่าหลายคนหลายท่านมีการวางแผนในชีวิตมากขึ้นนะคะเรียนรู้ประสบการณ์ที่ผ่านมามากขึ้นความทุกข์นะกรรมที่ได้รับนะก็ส่งผลทำให้ชาวราศีกรกฎหลายคนหลายท่านก็เปลี่ยนแปลงหักเหชีวิตนะคะพัฒนาชีวิตปรับปรุงชีวิต นะคะไปในทิศทางที่ดีขึ้นกลับมารุ่งเรืองเหมือนเดิมกลับมามีความสุขเหมือนเดิมในอนาคตข้างหน้าได้นะคะก็ รอดูต่อไปนะคะขอเป็นกำลังใจให้เนาะนะคะก็เป็นคลิปเป็นแนวทางเป็นการนำทางในการดำเนินชีวิตนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าบางคนบางท่านเนาะ ชอบแบบว่าเฮ้ยความรักไม่ดีชีวิตงานไม่ดีชีวิตเงินไม่ดีนะคะแล้วเรื่องโชคลาภนะโอกาสที่อยากจะเสี่ยงโชคเก็งกำไรเนี้ยได้ไหมนะคะก็ดาวราหูช่วยคุณอยู่แล้วนะคะ เมื่อไหร่ที่คุณทำกรรมดีกรรมดีก็จะสนับสนุนคุณในเรื่องของโชคลาภนะบางทีคืออาจจะทำบุญเล็กๆน้อยๆนะโชคลาภก็จะเข้ามานะคะอย่างเช่น นะหลายคนหลายท่านก็ชอบเสี่ยงโชคใต้ดินอะไรกันเนาะนะคะไม่รู้ใต้ดินหรือว่าบนดินแหละส่วนมากก็น่าจะถูกนะคะใต้ดินเนาะณตอนนี้เวลานี้เนี่ยนะคะ กรรมเก่านะคะ ส่งผลทำให้ชาวราศีกรกฎมีการเปลี่ยนแปลงมีความพยายามมีความอดทนต่อสู้ดิ้นรน บากบั่นฝ่าฟันกับอุปสรรคนะคะจนรู้สึกว่าตัวท่านอะนะคะคือไม่กลัวแล้วนะคะไม่กลัวในเรื่องของบาปกรรมนะคะหรือว่ากรรมใดที่เคยผ่านมาเคยทำมาเนี่ยนะคะรู้นะคะสำนึกในบาปในบุญนะคะรู้แล้วว่าเฮ้ยกรรมอะติดจรวดนะกรรมมีจริงนะนะคะแต่ว่าเมื่อได้เรียนรู้แล้วนะคะก็สามารถที่จะอยู่ได้ด้วยความสุขนะคะหรือว่าเมื่อเจอความสุขใหม่ๆเมื่อเจอสิ่งใหม่ๆก็จะไม่กลับไปทำนะคะกรรมนั้นเหมือนเดิมอีกแล้วเนาะนะคะ คือยอมแล้วนะคะยอมจบแล้วนะคะไม่อยากจะทำกรรมนั้นอีกแล้วนะคะไม่คิดที่อยากจะทำอีกแล้วนะคะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคิดดีพูดดีทำดีมากขึ้นนะคะชีวิตก็ดูสดใส นะคะพบเจอแต่สิ่งดีๆในอนาคตเนาะนะคะเมื่อท่านเหมือนกับว่า เรียกว่าอะไรอะนะคะละอายต่อบาปเกรงกลัวต่อบาปแล้วนะคะท่านก็มีโอกาสที่ได้ประสบพบเจอกับความสุขความสมหวังหลายคนหลายท่านอาจจะอกหักผิดหวังครอบครัวล้มเหลวแตกแยกแตกร้าวมานะก็จะเจอความรักใหม่คนใหม่ๆเข้ามาในชีวิตหรือว่าอาจจะเป็นคู่ครองคนรักเก่าให้อภัยได้นะคะกลับมาใช้ชีวิตครอบครัวที่มีความสุขเหมือนเดิมได้ด้วยเห็นไหมนะคะ10ถ้วยความสุขความสมหวังความรักนะคะเต็มเปี่ยมไปด้วยเดอะซันชีวิตที่สดใสราบรื่น นะคะ เป็นการเริ่มต้นใหม่ของชีวิตนะ เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะจ๊ะ แต่ตอนนี้นะคะ ก็จงยอมรับในกรรมในการกระทำของตนเองที่ทำมาตั้งแต่อดีตนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับใครที่ยืนหยัดมาได้เนาะนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้วยหากตรงนะคะ กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะจ๊ะ